บัดนี้เป็นครั้งที่ห้าสิบสี่ ตรงกับวันที่สอง มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายสัญญาทองโยขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิ อันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา สัมมันตาจักวาเรสุอัตราคจตุเทวตาสัทธมังมุนิราชสาสุนันตุสักขโมคทังสักเขกาเมจรูเปคิริสิขะละตเตจันตริเควิมาเนทีเประเทจคาเปตรุวนะคะอเนเคหะวัตุหิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยกคันทัพพนาคาปิทันตาสันติเกยังมุนิวระวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสนกาโลอะยัมภทันตา บทสวดนะมะการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสะระนังอัญญังพุทโธเมสะระนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสะระนังอัญญังธัมโมเมสะระนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสะระนังอัญญังสังโฆเมสะระนังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา มหาการุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปูเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมาโหตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอะระหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อะทะโคจะตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอะยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะ สัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอะระหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมะยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโคตาเทวตาเสยยะธาปินามะภควาปุริโสสัมมันจิตังวาพาหังปะสาเลยะปะสาวิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตราหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุ เอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิมหาสมโยปวัตนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติ อะตะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาระทิวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติ อะตะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปะรีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อะทะโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนะเตขมิสันติอปายภูมิงปะหายะมานุสังเทหังเทวกายังปฏิปุเรสันติติ อัตโคภควาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ เยปิเตปิกเวอะเหสุงอติตมัทธานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอะเหสุงเสยยะธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกเวปวิสันติอนาคตมัทธานังอะระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยะธาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสสามิภิกเวเทวกายานังนามานิกิตยิสสามิภิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิภิกเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถสาธุกังมนะสิกโรธภาสิสามิติเอวัมพันเตติ โคเตภิกขุภควโตปัจจัตโตสุงภควาเอตทโวจะ สิโลกะมนุกัสสามิยัตถภุมาททัสสิตาเยสิตาสิริคัพพรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีห้าวะสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสา สุทธาวิปสันนะมนาวิลาพินโยปัญจสเตยัตตวาวเนกาปิละวัฏเวตะโตอามันติยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปะมะกรุงสุตตวาพุทธสสาสนังเตสัมปาตุตหุญาณังอมนุสสานทัสสนังอเปเกสตมัทธกุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธกุงทิสาสปาพุตาอหุงตัญจะสัพพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตะโตอามันติยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิกิตาหิอนุปุปโสสัตตสหัสสาวยคาภุมากาปิลวัฏวาอิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสะหัสสาเหมะวตายาคานานาตะวันนิโน อิติมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตากิลาติสหัสสายาคานานาตะวันนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสะสหัสสายาคานานาตะวันนิโนอิทธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายาคานานาตะวันนิโนอิทธิมันโตยุติมันโตวันนาวันโตยัสสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชาคิโกเวปุลสะนิเวสนังพินโยนังสตะสหัสสังยาคานังปะอิลุปาสติกุมพิโลราชาไคโกโซปะคาสมิติงวนัง ปุริมันจะทิสังราชาทตะระโทปสาสติ คันธปานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโหธามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตัปปาสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโหธามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปโกปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโหธมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปะสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตาปิตัสสะภาโวอินทนามามหพลาอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโหธามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมาทิสังตตาระโตทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโกกุเวโรอุตตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทัลละมานาอัตถังสุวเนกาปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทัสสะอากูวัญจานิกาสทามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนกามาเสโตจะกินนุคันทุนิคันทุจะ ปะนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตะเสโนจะคันทโพนะโรราชาชะโนสโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพรูสุริยวัจจสาเอเตจันเยจะราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอะทาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจจกา กัมพลัสสตราอาคูปายาคาสหยาติภิ ยามุนาทตะรัตถาจะอาคูนาคายสติโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสาหรันติ ทิพาทิชาปักกิวิสุทธจักคูเวหายสาเตวนะมัชฌปตา จิตราสุปันนา อิติเตสะนามังอภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมะมากาสิพุตโต สันหาหิวาจาหิ อุปวะหะยันตา นาคาสุปนาสารณมะกังสุพุทธัง ชิตาวชิระหัตเทนะสะมุทังอสุราสิตา ภาตโลวาสะวัสเสเตอิทิมันโตยสติโน กาลคัญชามหาพิสมาอสุราธานะเวกัสสาเวปาจิตติสุจิตติจะปหาราโทนะมุจิสหะสตัญจะภะลิปุตตานังสัพเพเวโรจะนามกาสันในหิตวาภะลิงเสนางลาหุพัทธมุปาขมุงสามโยธานิพัทันเตภิกขุนางสามิติงวนัง อาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทาเสเตทัสสทากายาสเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสสิโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรักกิตานักขตานิปุรักกิตวาอาคูมันทวะลาหกาวะสุนางวาสโวเซโตสโกปาคะปุอินทโต ทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตปนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนาวันโตยสัตติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติมนัง อาทาคูสาภูเทวาชลมัคคิสิการิวะอริตกาจะโลชาจะอุมาอุปานิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนติโนทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัตติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมาจิตตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอะทาคูหะละโยเทวาเยจะโลหิตาวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายสติโนทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากะลุมห้าอรุณาอาคูเวคานาซาสหะโอทาตะไคห้าปาโมฆาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามตาห้าระคจามิสกาจะยสติโนทะนยังอาคาปะจุโนโยทิสาอภิวัสติทะเสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเคมิยาตุติตายามากัตตกาจะยสติโน สัมปิตกาลามาเสธาโจตินามาจะอาสวานิมมานาลติโนอาคูอัฏฐาคูปะละนิมิตาทาเสเตทัสทากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสติโนโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติมนัง สัพเพเตเทวะนิกายาสัพเพนานัตตะวันนิโนนามันวะเยนะอาคันชุมเยจันเยสัตติสาสหะ ปะวุฒชาติมัคคีลังโอคะตินะมนาสวังทักเกโมคะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุภมาปรมโตจะสุตตาอิทธิมโตสหะสั้นนางกุมาโลติโสจะโซปะคะสมิติงวนังสหัสสะธัมมะโลกานังมหาธัมมาภิติตติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทะเสถะอิสราอาคูปัจเจกวสวัตติโน เตสัญจะ มัจจโตอาคาหาริโตปะติวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสะธัมมะเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัตตะมันทิยังเอถะคันหัตถะพันธถะราเกนะพันธมัตตุโวสมันตาปะริวาเรถะมาโวมุญจิตถะโกจินังอิติตัตถะมหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตระมาหัจจะสรังกัตตวานะเพระวังยะธาปาวุสโกเมโคฐานะยันโตสวิชุโก ดาตาโซปัจจุทาวติสั่งกุโทอะสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววักกิตวานะจักขุมาตะโตอามันติสัทธาสาวเกสาสเนระเตมาระเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตปะมักกรุงสุตวาพุทธสาสนังวีตาราคิหิปากามุงเนสังโลมัมปิอินชยุงสัพเพวิชิตะสังฆามาพยาติตายสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ